Military D-lib ห้องสมุดกรมยุทธศึกษาทหารบก เป็นห้องสมุดดิจิทัล ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมตำราด้านการฝึกและศึกษาของโรงเรียนเหล่าสายวิทยาการ ระเบียบการฝึก คู่มือการฝึก หลักนิยม หนังสือเผยแพร่ความรู้และวารสารเสนาธิปัตย์ วารสารยุทธโกฏให้อยู่ในรูปแบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งสื่อวิดีโอความรู้ต่างๆ โดยสามารถเปิดอ่านหรือดาวน์โหลดผ่านทางสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก และคอมพิวเตอร์ วัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน เพื่อตอบสนองนโยบายด้านการศึกษา ที่เน้นให้ผู้เรียนศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง Individual Study และรองรับการศึกษาของกองทัพบกผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ e-learning ข้าราชการและกำลังพล ครอบครัว สังกัดกองทัพบกและกระทรวงกลาโหม สามารถเข้าถึงหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างสะดวกรวดเร็วจากทุกที่ทุกเวลา การส่งเสริมการรักการอ่านให้กับข้าราชการและกำลังพลและครอบครัว สังกัดกองทัพบกและกระทรวงกลาโหม นอกจากนี้ยังสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากการเชื่อมโยงเครือข่ายห้องสมุดในกองทัพบกทั้ง 27 หน่วยค่ะ